สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ It's Ok to be Different ขณะนี้ตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะได้นำเสนอ ผลงานเป้าหมายแล้วก็การดำเนินงานของงานด้านเด็กและบุคคลออทิสติก รวมทั้งบุคคลที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ ในภาคีมูลนิธิออทิสติกไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และชมรมผู้ปกครองออทิสติก ในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ สำหรับเป้าหมายของซีซั่นนี้นะครับ เรามุ่งเน้นการนำเสนอแนวคิดการพัฒนาสู่ความยั่งยืน หรือว่า SDG รายการนี้ก็จะนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ไปติดตาม เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลร่วมกัน เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกันครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชมที่ศูนย์ Autism Learning Center นะครับว่าที่มูลนิธิออทิสติกของไทยของเราเนี่ยได้จัดทำศูนย์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อในเกณฑ์การพัฒนาด้านเทคโนโลยีให้กับทางด้านของบุคคลออทิสติก
ครับ ครับ
อยู่ที่ไหนยังไงอาจารย์
จริงๆ แล้วศูนย์แรกเริ่มจัดตั้งเนี่ยมี 2 ที่ที่มูลนิธิออทิสติกไทยแล้วก็ที่สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย
ครับ ครับ อืมอืมอืม
นะครับซึ่งก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเราคงขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆ
ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวให้อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยนำพวกเราเนี่ยขึ้นไปบนศูนย์เลยนะครับว่าสิ่งที่ศูนย์
ใช่ครับ
เขาจัดเตรียมอะไรไว้ให้เด็กนะครับเชิญเลยครับอาจารย์เชิญครับ
ครับ ยินดีครับเชิญเลยครับ
ครับ
ศูนย์ Autism Digital Learning Center นะครับซึ่งมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาครับ เพื่อที่จะให้น้องๆเยาวชนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษเนี่ยยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง พัฒนาทักษะพื้นฐานต่างๆ ด้วยวิธีการเรียนรู้สมัยใหม่ แล้วก็นำไปสู่การประกอบอาชีพแล้วก็การมีงานทำน้องๆเหล่านี้ถ้ามีโอกาสที่จะเรียนรู้ที่ดีเนี่ยเขาก็พัฒนาได้อย่างไม่เป็นสองรองใครทีเดียว นี่แหละครับ
โอ้โห
Autism Digital Learning Center เราทำเป็นสถานีเรียนรู้หลักการของการใช้ห้องนี้เนี่ยก็คือเน้นการเรียนรู้ของเด็กก็จะมีกระบวนการเรียนรู้ที่เขาสนใจในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้ผ่านสื่อเรียนรู้ที่เป็นดิจิทัล
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการฝึกความคิดนะครับการสังเกตการจำซึ่งอันนี้ก็คือการบูรณาการทักษะการเรียนรู้เนี่ยมาสู่การฝึกปฏิบัติโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งมีหลายรูปแบบมากสมัยก่อนเราก็จะใช้บัตรภาพการขีดเขียนอะไรต่างๆซึ่งก็ได้ผล
ครับ ครับ อืม
นะแต่มาช่วงยุคนี้พอเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเราก็พยายามทำให้มันเป็น visual learner ใช้สื่อที่มันเป็นดิจิตอลบ้างสื่อที่เด็กได้ฝึกทำจริงบ้างผสมผสานกันไป
โอ้ อา ครับ ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอเด็กเรียนรู้ไปเนี่ยไอกระบวนการรับรู้ของเด็กเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนขึ้นแล้วสังเกตนะฮะเด็กที่นั่งทำงานในแต่ละสถานีเนี่ยเขาจะมีเรื่องความสนใจของเขาเพราะฉะนั้นเขาจะนั่งทำงานได้ตามเวลาที่เขาเหมาะสมกับเขาเองโดยไม่ไปกระทบกับ distract หรือถูกดึงดูดอะไรเลยแล้วก็
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
เขาก็จะได้เรียนรู้ในโลกกว้างนะครับเช่นฐานนี้ก็จะเป็นเรื่องแอปพลิเคชันแล้วก็อย่างฐานนี้อันใหม่เลยก็คือเรื่องของการใช้
ครับ ครับ
virtual reality
ตัวนี้เหรอฮะ
เขาเรียกว่าแว่น VR เนาะมันเป็นแว่นที่สร้างการเรียนรู้แบบ3มิติ
อื
แต่คลิปที่ทำเนี่ยต้องทำเฉพาะนะฮะเราก็ทำเป็น
ม ครับ
paper ทำเป็นบทเรียนทำเป็น case study เด็กก็จะได้เรียนรู้
อา
เข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วออกหน้าจอได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวครูก็จะรู้ว่าเด็กไปเจออะไร
อา อืม อืม
เจอตัวอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็เอามาผสมผสานกับ
อืม อืม อืม
การอ่านการเขียนก็ได้ทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาพัฒนาบทเรียนแล้วเรากำลังทำประเมิน นะฮะเพราะว่าในหลักการศึกษาของห้องนี้เราใช้หลัก
อืม
education คือหลักการศึกษา
อืมอืมอืม
ที่สอนเด็กเป็น child center แล้วก็
อืม
บูรณาการในเรื่องทักษะที่จำเป็น
ครับ อืม
9 ด้านของเด็กออทิสติกเนี่ยเข้ามาในเรื่องนี้เพราะนั้นเราก็จะทำ
ครับ อืม
research paper ด้วยอย่างฐานนี้เป็นกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นอันนี้จริงๆมีทั้งแบบ
ครับ อืม
unplug แล้วก็ plug in
ครับ ครับ
เด็กได้เรียนรู้จากโปรแกรมแล้วก็มาฝึกปฏิบัติเด็กก็เกิดความเข้าใจซึ่งตรงนี้เดี๋ยวครูเขาก็จะไปเขียนบทเรียนช่วยสอนกัน
อืม เป้าหมายในอนาคตต่อไปที่เราวางไว้ในการพัฒนาเด็กเหล่านี้โดยใช้ทางด้านของเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย เราจะมีวางแผนไงต่อไปในอนาคตครับ
เราพยายามที่จะเปลี่ยนผ่านการจัดการเรียนรู้ของเด็กพิเศษให้มันไปสู่โลกอนาคต
อืม ครับ
เพราะเราจะได้ยินคำหนึ่งว่าโลกในยุคความยั่งยืน
ครับ
โลกในยุคศตวรรษที่ 21
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเตรียมเด็กไปสู่ศตวรรษที่ 21 เพราะว่า AI ก็มาแล้ว
อืม
เทคโนโลยีก็มาแล้วแต่ถ้าเด็กเรายังไม่ได้ติดตามเรียนรู้อะไรกับเขาเลยเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะยิ่งห่างจากความเป็นโลกของความเป็นจริง
อืมอืม อืมอืม
ก็กลายเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสไปตลอดพัฒนาตัวเองก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการอย่างเงี้ยมันช่วยทำให้เขา
ครับ อืม
up ความคิด up skill แล้วก็ potential ของเขาไปสู่อนาคตของความเป็นศตวรรษใหม่ที่ทุกคนเรียนรู้อย่างมีคุณภาพร่วมกันได้
อืม อืม ครับ
ก็อยากให้ผู้ปกครองทุกๆคนเล็งเห็นความสำคัญ
ครับ
เล็งเห็นความสามารถในตัวลูก
อืม
พาลูกมาฝึก
อืม
พาลูกมาเรียนรู้อะไรกับตรงนี้ อย่าไปมองข้ามว่าลูกเราเป็นเด็กแบบนี้ เป็นเด็กออทิสติกแบบนี้
ครับ ครับ
ลูกเราจะไม่มีความสามารถ
อืม
พยายามดึงความสามารถของลูกออกมา
ครับ นะครับก็อย่างที่อาจารย์ชูศักดิ์ได้บอกไว้ว่าความสำคัญของดิจิทัลความสำคัญของ AI จะเข้ามาพัฒนาเรื่องราวของเด็กออทิสติกเป็นอย่างดี
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับ นี่คือการพัฒนาพฤติกรรมของเด็กด้วยตนเอง
ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
True Corporation นะคะก็มีความภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศูนย์ Autism Learning Center แห่งนี้นะคะ แล้วเราก็นำเรื่องของศักยภาพของเทคโนโลยีอะค่ะเข้ามาช่วยเติมเต็มแล้วก็พัฒนาในด้านต่างๆให้กับเด็กออทิสติกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Physical นะคะ เรื่องของกายภาพสติปัญญา แล้วก็สมาธิของเด็ก โดยเราเริ่มต้นด้วยแอปพลิเคชันออทิสติกนะคะ ซึ่งตรงนี้เองทางครูก็ได้ต่อยอดนะคะจากตัวแอปพลิเคชันออทิสติกอะค่ะก็มาช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีด้านอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศูนย์ Autism Learning Center แห่งนี้ค่ะ เราได้นำเรื่องของเทคโนโลยี VR นะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเสริมเรื่องของทักษะทางสังคมให้กับเด็กออทิสติก เวลาเด็กออทิสติกไปวัด ไปศูนย์การค้าหรือไปที่ต่างๆเนี่ยเขาจะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ต่างๆได้นะคะ โดยที่เราจะทำคอนเทนต์นะคะ โดยเราร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีบางมดนะคะ พัฒนาคอนเทนต์ VR ขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ที่จะเข้าสังคมในสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เด็กออทิสติกอะค่ะ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับคนในสังคมได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทางทรูเองก็ยังมุ่งมั่นที่จะเอาเทคโนโลยีอื่นๆนะคะเข้ามาเติมเต็มในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่า ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆออทิสติกอะค่ะก็จะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็นำไปสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
เราก็อยากจะเชิญชวนครูบาอาจารย์นะครับที่สนใจเนี่ยเข้ามาเป็นภาคีกับเรา
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวเราจะมีการจัดอบรม
ครับ
นะครับแล้วก็จัดเรียนรู้แล้วก็ไปทดลองขยายผลด้วยกันในห้องเรียนต่างๆถ้าอยู่ตามห้องเรียนต่างๆได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมาก
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีแผนที่จะขยายอีก 20 จังหวัดวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนหน่วยงานภาคเอกชน
อืม อืม ครับ
ซึ่งก็มีหลายแห่งที่เข้ามาเริ่มต้นให้เนี่ยหลายๆท่านช่วยกันมาดูแลคนละ1
ครับ ครับ
center 2 center เนี่ยมันก็จะเกิดศูนย์เรียนรู้อย่างนี้กระจายทั่วประเทศ
และนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือบทบาทสำคัญนะครับที่ทางโครงการ It's Okay to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะพบในตอนต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า